สวัสดีครับ ผมนายนพรุษเพชรด้วงครับ เป็นนักศึกษาแกนนำกศนตำบลวังน้ำเขียวครับ อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลีลดาบุญเขื่องค่ะ เป็นนักศึกษาแกนนำตำบลวังน้ำเขียวค่ะ อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเกษมพันธ์คำครับ เป็นนักศึกษาแกนนำกศนตำบลวังน้ำเขียวครับ อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
วันนี้พวกเรานะครับเป็นนักศึกษาแกนนำนะครับ ประจำฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับ ของกศนอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ พวกเรานักศึกษาแกนนำจะมาสาธิตการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับ วัตถุประสงค์ในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับ เพื่อให้ผู้ที่ เข้ามาเรียนรู้นะครับ ผมได้รู้ถึงได้รู้และเข้าใจถึงวิธีการทำนะครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้เรียนรู้นะครับ เข้าใจถึงทักษะการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะครับครับ ต่อไปนะครับเรามารู้ถึงอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของกระบะนะครับ กระบะปูนที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแผ่นพับก็ได้ครับ ถ้าบ้านไหนไม่มีกระบะนะครับสองมีจอบครับ แล้วก็มีบัวรดน้ำครับ มีถังถังน้ำสำหรับคนนะครับ แล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะครับ มี อี เอ็ม ครับ หรือน้ำหมักชีวภาพนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะครับ ก็จะมีมูลสัตว์สองส่วนนะครับ
พอพอพอ
ในระหว่างการทำนะครับ เราต้องมี เอี้ยมนะครับ ผมกันเปื้อนนะครับ มีถุงมือนะครับ แล้วก็ต้องมีแมสด้วยนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองของมูลสัตว์
รอไปก่อน
หรือว่า สิ่ง ร่องรอยต่างๆนะครับ ที่เข้าสู่ร่างกายเรานะครับ
อืม
แกบดิบสองส่วนนะครับ
เก็บดำ
ต่อไปจะเป็นแกบดำนะครับ แกบดำใช้หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็รำข้าวนะครับ ใช้หนึ่งส่วนนะครับ ครับความสอดคล้องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราต้องรู้สองเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขความรู้นะครับเราต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับประโยชน์นะครับคุณสมบัติประโยชน์ของปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพที่เราจะทำขึ้นนะครับสองรู้ถึงอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับที่จะทำในการในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับผม ครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการคนนะครับ ในส่วนขั้นตอนการคนนะครับผม ระหว่างที่คนอยู่นะครับ ในการที่เราใช้ในส่วนของอุปกรณ์จอบนะครับผมเราจะใช้หลักภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับผมในการใช้จอบนะครับ เพื่อใช้อย่างให้ให้มีความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นของมีคมนะครับผมและระหว่างนี้นะครับเพื่อนที่ทำด้วยก็จะต้องออกห่างนะครับผมเพื่อป้องกันอันตรายต่อจอบนะครับแล้วก็ฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นมานะครับ ในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับพวกผมต้องมี ความอดทนอดกลั้นนะครับใฝ่หาความรู้ครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ สามหลักความพอเพียงนะครับความพอประมาณนะครับ ในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับเราต้องเอ่อทำให้สอดคล้องกับ แปลงเกษตรของเรานะครับโดยใช้การคำนวณนะครับว่าแปลงเกษตรเราขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็คำนวณว่าปุ๋ย จำนวนเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อแปลงเกษตรเรานะครับการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับเชื่อมโยงกับ หลักบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์ครับ ได้รู้ถึงการคำนวณพื้นที่แปลงเกษตรนะครับให้เพียงพอต่อการทำปุ๋ย นะครับปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับไม่ให้มากหรือน้อยเกินไปเข้าหลักความพอประมาณนะครับ แล้วก็วิชาที่สองครับวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับได้รู้ถึงขั้น ได้รู้ถึงวิธีการทำนะครับแปลงเกษตรนะครับแล้วก็เกษตรอินทรีย์ครับแล้วก็ น้ำหมักชีวภาพนะครับวิชาที่สามนะครับผมวิชาทักษะการประกอบอาชีพและขยายอาชีพนะครับในการทำปุ๋ยตัวนี้นะครับถ้า เหลือจากการพื้นที่แปลงเกษตรนะครับเราก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อต่อยอดนะครับ ให้เป็นรายได้แก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวได้นะครับผม ครับความมีเหตุผลในการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับเพื่อให้ได้ปุ๋ยนะครับมาใส่พื้นที่แปลงเกษตรนะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นฐานการเรียนรู้นะครับกศน.อำเภอวังน้ำเขียวนะครับเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเรียนนะครับมีทักษะการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเริ่มเข้าสู่วิธีการทำขยาย อี เอ็ม หัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับแล้วก็กากน้ำตาลนะครับเพื่อขยายปุ๋ยนะครับ ในการใส่ อี เอ็ม นะครับ เราจะต้องตวงประมาณห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผม เราจะเลือกใช้เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ หรือว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักนะครับผมที่เราผสมก็ได้นะครับผม เอ่อเป็นน้ำหมักที่เราผสมไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี้ก็ใช้ ห้าร้อย มิลลิลิตรเช่นเดียวกันนะครับ การทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับผม เอ่อเราจะมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีการประชุมวางแผนนะครับ การดำเนินการนะครับผมการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพครับ มีการศึกษาหาความรู้ถอดองค์ความรู้นะครับ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ แล้วก็สืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ ระหว่างที่เราคนอยู่นะครับผมเราจะคนไปในทางเดียวกันนะครับ เพื่อให้ปุ๋ย เพื่อให้ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลแล้วก็น้ำนะครับ ผมเข้ากันได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้หลักมีเหตุผลนะครับ แล้วก็ระหว่างที่คนอยู่นะครับ การใช้ไม้นะครับ ผมเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ผมว่าจะมี สิ่งอันตรายต่อเราหรือเปล่านะครับ พอเราคนได้ที่แล้วนะครับ เราจะนำ อี เอ็ม และ อี เอ็ม และกากน้ำตาลนะครับ ที่เราผสมแล้วนะครับ ใส่บัวนะครับ เพื่อมาผสมกับปุ๋ยนะครับ ขั้นตอนการเทตัวนี้นะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ให้น้ำ น้ำปุ๋ยหรือน้ำหมักนะครับ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นะครับกระเซ็นเข้าตานะครับ เราจะค่อยๆเทนะครับ แล้วก็ผสมผสมคลุกเคล้านะครับ ให้ปุ๋ยและน้ำหมักเข้ากันนะครับ จะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าปุ๋ยและน้ำหมัก สามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะต้องผสมนะครับ ให้จนกว่าปุ๋ยที่เราผสมนะครับ จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับ นั่นแสดงว่าปุ๋ยตัวนี้สามารถที่จะนำไปหมักต่อได้นะครับ ศาสตร์การเรียนรู้นะครับ มีทั้งหมดสามศาสตร์นะครับ ผมศาสตร์พระราชานะครับ ศาสตร์สากลนะครับ แล้วก็ ศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ศาสตร์พระราชานะครับ ผมได้น้อมนำนะครับนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับผม แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมในการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพตัวนี้นะครับ ผม จะมีความประหยัดเรียบง่าย แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ศาสตร์สากลนะครับ ผมได้การเรียนรู้นะครับ จาก วิชารายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ได้สืบสืบค้นข้อมูลนะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ จากคุณป้าพัชรนะครับ เพชราเวชนะครับ พระบรมราโชบายนะครับด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผมได้น้อมนำนำหลักที่สามนะครับมีงานทำมีอาชีพนะครับ ในการมาทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพนะครับผม ในระหว่างที่เราคนอยู่นะครับ เราก็จะต้องดูนะครับผมว่าปุ๋ยและน้ำหมักตัวนี้นะครับผม สามารถที่จะ นำไปหมักได้หรือยังนะครับนำไปใส่ถุงนะครับผมก็คือต้องกำให้เป็นก้อนแบบนี้นะครับถึงจะใช้ได้นะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำปุ๋ยที่เราได้หมักแล้วนะครับผมผสมกับน้ำหมักเมื่อสักครู่นะครับนำใส่กระสอบนะครับหรือว่าบ้านไหนถ้าทำเนื้อที่เป็นไร่นะครับผมก็จะทำเป็นตันนะครับผมก็สามารถ มีผ้านะครับมีผ้าใบนะครับผมแล้วก็สามารถ กองไว้กลางแจ้งนะครับแล้วก็คลุมนะครับ ในการทำปุ๋ยตัวนี้นะครับถ้าเรากองไว้กลางแจ้งนะครับเราต้องหมั่นนะครับกับปุ๋ยทุกวันนะครับทุกเช้าเพื่อระบายความร้อนของปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยเย็นนะครับ ถ้าปุ๋ยเย็นเร็วนะครับผมแสดงว่าเราสามารถนำปุ๋ยตัวนี้นะครับผมไป ต่อยอดใส่แปลงเกษตรได้แล้วนะครับ ในส่วนของการใส่ ในกระสอบนะครับ ในการใส่กระสอบนะครับเราก็ต้องหมั่นเขย่าครับผมเขย่ากระสอบนะฮะเพื่อระบายความร้อนของปุ๋ยเช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมใส่กระสอบเลยนะครับ การทำปุ๋ยหมักของเรานะครับผมถ้าสูตรเร่งด่วนเลยนะครับจะเจ็ดวันนะครับ แต่ถ้าจะเป็นหมักได้ที่จริงๆเลยก็ยี่สิบเอ็ดวันนะครับหรือสามสิบวันขึ้นไปนะครับ ปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับยิ่งนานก็ยิ่งดีนะครับผม สามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยนะครับ แต่ข้อระวังเลยนะครับผมเราไม่ควรที่จะนำปุ๋ยที่เราใส่กระสอบนะครับไปตากแดดนะฮะเพราะว่าจะทำให้เป็นการเพิ่มความร้อนให้กับปุ๋ยนะครับควรที่จะมีโรงเรือนนะฮะให้เป็นพื้นที่ร่มนะครับเพื่อเก็บปุ๋ยไว้นะครับแล้วก็ควรที่จะหมั่นกับปุ๋ยทุกวันนะครับ ขณะที่ นำปุ๋ยใส่ถุงนะครับผมเราก็ต้องมีแมสนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับของ รำข้าวนะครับหรือมูลสัตว์นะครับผมเข้าไปสู่ร่างกายนะครับแล้วต้องมีเอี้ยมนะครับผมเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกนะครับผมเปื้อนเสื้อผ้านะครับมีถุงมือ เพื่อป้องกันเศษวัสดุต่างๆนะครับหรือเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ครับเมื่อเราเก็บปุ๋ยได้ที่แล้วนะครับเราก็จะมีการมัดปากถุงนะครับแล้วก็เก็บในพื้นที่ร่มนะครับหรือโรงเรือนที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ ครับ ทั้งนี้นะครับ พวกผมขอจบการนำเสนอการเรียนรู้นะครับ ฐานปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ